เธอครับ เธอรู้สึกว่าเธอเปล่าเปลี่ยวและโดดเดี่ยวหรือเปล่า เมื่อเธอส่งกำลังใจมาให้ฉัน ฉันพร้อมที่จะโอบกอดความรักนั้น ให้เจือจางไปชั่วนิรันดร์ แต่ก่อนจะไปชั่วนิรันดร์เรากลับมาดูตัวเองก่อนไหมว่าวินาทีนี้เราทำได้อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง หรือเรายังขาดอะไรไปบ้างที่จะทำให้เราได้มีชีวิตที่ผาสุก และความหมายของชีวิตที่จะทำให้เราได้มีชีวิตที่ดีอยู่กับปัจจุบันนั้นคืออะไร เส้นทางมันก็เลือกออกมาว่า ถ้าเรายังกดดันตัวเอง ยังทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รัก ยังอยู่กับบุญวาสนาอะไรของตัวเองต่างๆนานาที่จะทำให้ตัวเองนั้นบั่นทอนตัวเองได้มากเกินไป ผมไม่ได้บอกว่าการเข้าวัดการทำบุญหรือการตักบาตรใส่ให้พระเป็นสิ่งที่ผิด แต่ผมจะมาทวนว่าเมื่อเราผูกมิตรกับตัวเองแล้ว สิ่งที่เป็นบุญนั้นคือตัวเราเองที่จะทำสิ่งดีๆให้แก่ตัวเรา แล้วพาให้ตัวเรานั้นผูกพันไปอย่างที่เราควรเป็นกับการซื่อสัตย์ในตัวเอง เธอครับมาลองดูว่าอะไรที่จะเป็นตัวเธอได้มากที่สุด เธอเคยหวังไว้ว่าเมื่อฉันมีความสุข แล้วฉันจะได้ความสุขนั้นชั่วนิรันดร์ แต่ผมอยากบอกว่าปัจจัยต่างๆเป็นของไม่เที่ยง แต่ถ้าเรายังร้อนแรงคือช่วงนั้นเที่ยงตรงแล้ว เอาล่ะกลับมาเรื่องของเรากันดีกว่า ซึ่งเมื่อเราถึงไหนแล้วล่ะ ปัจจัยเป็นของที่ไม่เที่ยง ที่เราพยายามจะรักษามันไว้ พยายามจะทำให้มันได้ดั่งใจ แต่ว่าเมื่อของไม่เที่ยงมันย่อมขึ้นมาและดับไปเป็นธรรมดาของจักรวาล เป็นธรรมดาของไม่ถึงจักรวาล เป็นธรรมดาของชีวิตเราที่มันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจนมันจะถึงจุดที่ไปอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเรายึดมั่นว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันคือความสุขของเรานะ เราจะทำให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดกับคนที่อยู่ตรงข้ามเราให้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้เหมือนกับความที่เราอยากให้เขามารักเรา รักเราอยู่อย่างนั้น โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือไม่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลง ซึ่งนั้นมันก็ทุกข์มากนะครับที่เรา เปลี่ยนแปลง ตัวเอง เปลี่ยนแปลงผู้อื่นที่จะทำให้เราเองนั้น ทนทุกข์หรือเขาก็ทนทุกข์ได้เช่นกัน ที่เราจะทำว่า หนาว ที่เรา หวังไว้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอด แต่ของมันไม่เที่ยงทำยังไงมันก็ไม่เที่ยง ซึ่ง ความยินดีของมนุษย์มันก็ขึ้นอยู่ว่า เราจะรับของไม่เที่ยงได้อย่างไร เรามีข้อที่บอกว่า ปัจจัยถาวร ซึ่งมันไม่ถาวร แต่มันเป็นเพียงปัจจัยที่สลับขึ้นสลับลงสลับขึ้นสลับลงตามระยะเวลาที่มันควรเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นของไม่เที่ยง ยังไงมันก็ ไม่อาจจะ ตรงลงมาในหัว